ขอบคุณขอบใจทุกท่านที่สืบสานงานบุญบ้านเฮา ให้สมสารลือเรื่องสมเป็นเมืองน้ำกระเดื่องก้องไกล ขอบคุณค่ะ
ร้องสดเลิศมาก ร้องสดนะจ๊ะ
เลียนลายลังไหลลายหยับยายหยาบหยาบหน่วยก้อนเกิงกังกวยก้างเกตเก้ากระหม่อมหอมเฮียงหอมดอมมวนมาลา ยัดพันษาตั้งแต่งเติมใส บุพาใหม่เติมเต็มแก้มกายหงเฮืองพองอำไพแสงเทียนชัยส่องนภา ฝ่ายฝากเปื่อยแฝงเฝ้า แต่งเตาตุ้มเอคิงผู้สันอันสิงโยยิงขาควรทั้งทบทวนบรบวนเอแต่ง ขบวนแปลงเป็นฟอนนาฏกรรม ผู้นางรำแอนระบำทำทานาฏศิลป์ลีลาออกมาทานาฏการขับขบวนเสงเงินพร้อมประพันธ์กาบกลอน เทียนพรรษาเทียนพรรษาส่องนคร มิ่งอมรมิ่งอมรบอนบ้านเมืองใสแจ้งแสงส่องหุ่งเฮืองเฮืองระเรื่องเรื่องระเรื่องเฮืองอาณา ปวงภาษาไทยน้อมขึ้นสกา องค์มหาพระพุทธาโคดม องค์เอกอัคระบินบรม ถวยเทียนเถิดไทยสง่าสมแต่ปางปฐมบูหันการมา แห่เทียนพรรษาบูชาถวยไทยมโนไมมโนไมซ่องซืนคืนละคืนคืนละคืนแข้งละคอ พินซออีออีอ ออดแอดอีอตอลีลอต้องลงตอง ขับเพลงส่งเสพเสง ขับบะเลงขึ้นแข้งสกา โฮมเฮาแห่เทียนพรรษา เฮาน้อมใจมาบูชาพุทธคุณบุญนุนนำเนาเท่าชั่วการแผ่ไพศาลให้สรันนานเทิน วาดแขนฟอนอรชอนออกท่าปวงภาษาหมูเจ้าเนายังเหนียววอนย้อนแย่งย้อนย้อนแย่งย้อนฟอนใส่เสียงเพลงมีบรรเลงเสียงสินเยียงยินเงินเขาเจรจาเว้าพองเฮาตานเตินเมืองท่าพ้นเขาเอิญเมืองเลิศดีหลายทั้งไก่ไก่ส่องสาเลือเสียงคนก็ไหลลังเลียงเตืองมาทางพี่ ของดีก็มีมาฝากตอนฟังไว้ทอนของเมืองเพชรบูรณ์ธรรมชาติอุดมเกื้อหนุนเกษตรเพิ่มพูนคำจุนอาณา หอมแดงก็มีแต่หัวใหญ่ๆใบยาสูบแห้งหลายก็มีแต่พันธุ์ดีๆฟอสซิลโบราณพันปีก็อยู่หมองนี้ท่าพลบ้านเฮา วังหินหอน้ำใสซื่นแหล่งเพาะพื้นพันธุ์สัตว์น้ำหนองเขี ยนเป็นแหล่งศึกษาภาคเพียรลูกหลานได้ร่ำเรียนหาความรู้สืบไป สมควรแล้วจังเบาคู่แนวของดีแต่เก่ามาเด้อหมู่เจ้ามาเยี่ยมเที่ยวทรงแตกต้มต้มคนลังมาหาเทียนพรรษาแต่งเออาดลาดสืบบ่ขาดประเพณีแต่เก่ามาสะเด้อหมู่เจ้ามาเข้าแวหายาสุสาให้ไหลหลังมาแว มาเด้อเมธาพ้นเมืองลำฝ่ายฝากกรรมเมืองไทยเด้อละพี่มาสะเด้อมองนี่ละดีล้นลื่นภัย ขอบคุณขอบใจทุกท่านที่สืบสานงานบุญบ้านเฮาให้สมสาลือเรื่องสมเป็นเมืองน้ำกระเดื่องกองไกล ขอเชิญทุกท่านทั่วไทยมาชมงามหลายเพชรบูรณ์เมืองเก่า เมขลาการเกษตรของเฮาขอบคุณเด้อเจ้าที่คอยเมตตาส่งเสริมวัฒนธรรมนานมาท่าพลจังก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขอบพระคุณ นาทานเมื่อนี้มีงานสืบสานแบบเก่าแห่ตอนเทียนมือนี้ละเด้อเจ้า ละเจ้าอ้อยละเจ้าละเจ้าเฮามารวมเข้าหัวบุญอ้อยนั่นละนาคนฟังนี่นา ละนาคนฟังนี่นาสมควรเวลายุติเอาไว้ส่งเสียงเพลงไปให้ดังก้อง ให้ดัง ก้องเออ พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากท่านเวลานั้นผัดด่วนมามื้อนี้ลูกหลานชาวบ้านท่าพลวัดนวลสัทธาชุมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอ้โห จบไปแล้วนะคะ
ครับ ยังไม่หมดนะครับ ขอบคุณนะครับ นักร้องรับเชิญนะครับ นางสาวพรทิพย์หัวดอนนะครับ ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โอ้โห เซอร์ไพรส์มาก
ผมมอง
ๆเลย
ปีนี้ท่านนายกเอาอะไรมาเนี่ย
เซอร์ไพรส์ค่ะ
<laughs> ตกใจหมดเลยนะ เอาแค่ว่าท่านประธานสภาวัฒนธรรมและท่านสส.